FC
ฟันธง
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับคลิปพิเศษ
มีเสาธงเล็กๆไหมเสาธงเล็กๆให้มันเป็นมุกเป็นมุก
<laughs> เอาอีหลีวะ ใส่ โนอายนะ อันนี้ฟันธง
นี่ฟันธงมา
มันไม่มีธง
เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
โอ้ไม่ได้เอาของ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เอาของแก๊งหมวกกันน็อกมาให้เนาะธง ตำรวจยึดไป
ตั้งเยี่ยมเหรอ ที่เขาทุบแล้ว
โอ้โหหูเร็วขนาด
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว จะฟันธงเลยจะฟันธง
ไม่ได้เจออาจารย์พิรชัชโหเป็นปีแล้วเนี่ย
ให้เด้อ
ตัวจริงไม่เจอตัวจริง
เห็นบอกเห็นเห็น
สต็อปให้หน่อย
นี่ครับวันนี้นะครับนะ
เอาคนสัมภาษณ์มาพอดีเนาะ
คนสัมภาษณ์มาแล้ว
อ้าวสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
นี่ผมถือให้
ไม่เอาสัมภาษณ์
เสียงสัมภาษณ์มาจะได้ต่อ
สัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์เลยกัน
เอาบรรยากาศงานก่อน อาจารย์ก็ เกือบปีเนาะก่อนได้มา
โอ้เกือบปี
ล่าสุดครั้งล่าสุด
มาผูกแขน
ผูกแขนลุงพล
วันที่30อ่ะ
ผูกแขนป้อนไข่
ที่หนึ่งอ่ะวันที่หนึ่ง
ผูกแขนป้อนไข่
ผูกแขนป้อนไข่
เป็นไงครับงานปีนี้อาจารย์
โอ้ บอกเลยครับว่าบรรยากาศปีนี้สุดยอดมากนะครับ แล้วก็มันได้หลายอารมณ์นะ
ลาเต้แก้ว
คืออัศจรรย์ไม่คาดคิดว่าจะเจอแบบนี้ ก็คือสิ่งที่เห็นสองก็คือความราบรื่นที่คิดว่าไม่น่าจะราบรื่น บรรยากาศแบบนี้ถ้าบ้านแถวบ้านผมนะคือเละ ก็ให้เครดิต ให้เยาวชนตรงนี้ด้วยนะเขาคุยกันรู้เรื่อง ส่วนความอลังการนี่บอกเลยว่า เรียกว่า จะใช้คำไหนดีคือสุดยอดเลย
สุดยอด
ได้ข่าวอีกป้าแตนบอกว่าปีหน้า มีการจองไว้แล้วว่าจะทำอลังการมากกว่านี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็งานระดับประเทศแล้วล่ะ
พี่เหนียวนึ่งคุยผมเมื่อกี้นี้
โอ้โหนะฮะ บอกได้บรรยากาศสุดยอดนะครับ ยังมีสิ่งที่เราเห็นแล้วมันมีความซาบซึ้ง ความปิติ ความสุขที่เราได้เห็นในครั้งนี้นะครับ งานนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของเจ้าภาพทุกคนเลยนะครับ นี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้น
ได้ฟังเสียงจาก FC เนาะ
ครับ
ที่มาเที่ยวงานปีนี้เขาบอก ระดับจังหวัดเลยนะ การจัดงาน
โอ้จริง ๆ ครับ อันนี้ไม่เถียง
ไฟแสงสีเสียงความอลังการเนี่ย
มันรู้สึกว่า
หลายเสียงมากนะที่เอ็มถาม
โอ้มันเหมือนเราไปเจองานต่างๆ มากมายมันเหมือนมืออาชีพเลย
ใช่ครับใช่
แสงสีเสียงอลังการมาก
โอ้โหอลังการ
แล้วก็ผมชอบคือกำหนดการที่เขาแสดงนะ มีแต่ดีๆ แล้วก็มีเด็กอะไรนะ
เมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ มีเด็กเยาวชนใช่ไหม
ใช่ครับ
มาแสดง แล้วก็ที่ผมเห็นนะ ก็คือได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านดีมาก
ดีมากครับอาจารย์
โอ้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็เด็กเขามีความสุขนะ ทีนี้เด็กรุ่นนี้เขาจะ ซึมซับต่อไปว่ามันจะเป็นงานประจำปี มันจะเป็นงานประจำปีแหละ ทีนี้มันก็จะเป็น
จดจำไว้
ต่อไปนี่ก็คือชาวบ้านเขาจะรักลุงพลป้าแตนรักที่นี่นะ เพราะว่าจะเป็นที่ให้ความสุข แล้วก็ให้ความเจริญกับเขาเนี่ยถนน เป็นไง เขาจะสร้างมา
ใช่ครับจะทำใหม่
ปรับปรุงแล้วครับนี่คือมีอิทธิพลต่อนะเพราะว่าเขาเรียกว่ามานี้มันจะเป็น
ครับ งบ 50 ล้านกว่าครับ
โอ้โห
ได้รับการยืนยัน
อยากให้ ผมคิดว่าจะมีไฟมานะ
โอ้โหติดไฟนะ
ใช่ใช่ติดไฟมีคือเขาจะเห็นว่ามันจะมีการคมนาคมมากขึ้น
ครับครับ
จะมีรถมากขึ้นสัญจรมากขึ้น ดังนั้นก็ไหวตัวทันนะครับเจ้าหน้าที่และก็หน่วยงานของรัฐ ใส่ใจมากเลย
อืม
อิทธิพลนี้ผมว่ามีส่วนในการผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะน่าจะมีปากมีเสียงในนั้นว่าเฮ้ยจำปาดงตรงนี้นะมันจะมีสถานที่เจริญขึ้นแล้วนะ
อืม อืม
ผมว่ามาส่วนหนึ่งมาจากองค์ปู่ปริจิตรด้วย
เออ
นะครับนะอ่ะต่อมา ฟันธงอะไรไหม
เออเลยนะ
วันที่20หน่อยครับอาจารย์
20 ธันวาคม
ครับผม
ผมบอกเลยครับว่าเท่าที่ติดตามมาแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
เห็นอาจารย์วิเคราะห์อยู่ประจำ
ผมใช้คำว่านี้มันเป็นปรากฏการณ์นะก็คือโดยมากคดีแบบนี้มันจะมีที่ลับกับที่แจ้ง เช่นมีคนบอกว่าวงในก็แย่แล้วแต่ตอนนี้มันเกิดปรากฏการณ์ก็คือมันมีแต่ที่แจ้งกับที่แจ้ง สิ่งที่เหมือนจะปกปิดไว้ มันกลายเป็นที่แจ้งหมดเลย ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคาใจไม่มีอะไรคาใจเลยนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้รู้กฎหมายเนี่ยเริ่มไม่มีอะไรคาใจแล้วนะ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราที่คาดหวังเรามีความหวัง เราเรียกว่าเชื่อมั่นในลุงพลป้าแตนก่อน เมื่อเชื่อมั่นในลุงพลป้าแตนเนี่ยเราก็มาเชื่อมั่นทีมทนาย ทีนี้
อืม
เราจะเหลือแต่ความเชื่อมั่น พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บเป็นไงฮะ มันเรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับวันที่20 นี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้ FC
ล้านเลยเหรอ
ผมไม่คิดว่า
ความคิดเห็นส่วนตัว
จริงๆจะให้3 ล้านนะ
4 ล้านไม่ได้เหรอ
5 ล้าน10 ล้านเลยนะ
ธงไปไหนธงไปไหน
100 ล้าน 100 ล้าน
ธงไปไหน
นะธงไปไหนครับฟันธงนะครับว่าวันที่ 20 ธันวาคมเนี่ย
พันธง
ลุงพลของเรานะครับบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว บารมีเต็มเปี่ยมคิดว่า ไม่ต้องเดามากครับ เพราะว่าคนมีคุณธรรมปุ๊บจะรู้ว่า ลุงพลป้าแตนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
ดังนั้นต่อไปเนี่ยมันจะมีผลนะมันจะมีผลต่อความเจริญแล้วก็สิ่งที่เชื่อมั่นต่อลุงพลป้าแตนมันจะไหลมาเทมา คนดีขนาดนี้ เราจะไปหาที่ไหนครับ คนดีขนาดนี้เราจะไปหาที่ไหนครับ คนดีที่นี้ จะสร้างความเจริญก็คือลุงพลป้าแตนนะครับเพราะว่ามันจะสร้างแรงบันดาลใจและ
เดี๋ยวอาจารย์คนดีแบบนี้ไม่ได้หาที่ตามตลาดสดนะครับไม่มี
เด็ก <laughs> นะฟันธงนะครับ
อ่ะพระธง
20 ธันวาคมนะครับผม
ยังไงต่อ
ทุกท่านเลยมองเลยฮะว่า ลุงพลป้าแตน
อืม
เป็นผู้บริสุทธิ์ครับผม
เย้ อีก3 นาทีเพิ่งลง
<laughs> จากนั้น
ล้างจาก
ความดังลุงพลมันจะไม่เหลือเท่านี้ครับ
โอ้โหรายการทีวีนะ
และผมอันนี้ผมเดานะผมเดาว่า วันที่20เนี่ยลุงพลพ้นมลทินและผมเดาว่า จะไม่มีใครอุทธรณ์ฮะ
โอ
อ้าว
้ ไม่มีการอุทธรณ์ด้วย
ผมเชื่อว่าจะไม่มีอุทธรณ์ ไม่เพราะว่ามันเป็นความสว่างกับความสว่างมันไม่มีความลับ เป็นคดีแรกที่แปลกเราก็ไม่รู้นะปรากฏการณ์นี้ก็คือ หมายฮะเพจอันนั้นน่ะเพจนั้นน่ะ
เพศชาวัน
ใช่ฮะมันทำให้ไม่มีความลับมันมีที่แจ้งกับที่แจ้งบางคนอาจจะอาศัยที่มืดอยู่เพื่อจะเอาชนะ
ครับ แต่พอเจอเพจเข้าไป
มันเป็นไม่มีความลับ
อืม
และความลับที่เราเห็นเนี่ยผู้รู้กฎหมายทั่วประเทศก็จะเห็นแบบเรา
ครับ
ดังนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่า อาจจะไม่มีการอุทธรณ์นะฮะ
ครับ
อาจจะมีการอุทธรณ์ในความคิดของผมนะเพราะว่า มันเห็นแล้วมันตอนแรกเราเชื่อมั่นแค่ลุงพลป้าแตนเนี่ยไม่ได้ทำแต่ว่าเราเห็นกระบวนการบางอย่างแล้วเราคิดว่าไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ
อาจจะไม่มีการอุทธรณ์นะ ผมเชื่อมั่นในส่วนตัวนะส่วนตัวนะ
ผมก็เชื่อมั่นส่วนตัวว่า
ส่วนตัว
วันที่20เนี้ยนะครับ ยกขาว
ยกขาวก็คือ
เอาแล้ว
เพราะว่าข่าววงในแจ้งมาแล้ว
เอาแล้ววงใน
ระดับด็อกเตอร์แจ้งมาแล้วหลายๆคนด้วย
อันนี้ใกล้วันเข้ามาแล้วนะครับ FC ใกล้วันเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวถ้าลงไลฟ์จะให้ดูข้อมูล
นี่
นี่เดี๋ยวผมจะบอกว่านะตามคำก็คือศาลจะยกฟ้องตามปวิอาญามาตรา185ครับผมก็คือแพะ
นี่
ขาวแพะขาวครับ
โอ้โห
แล้วฝากถึงใครบางคนที่พยายามที่จะโน้มน้าวเรื่องนี้ให้ไปเป็นการลงนะครับก็
จานพีชัดนะครับ วิเคราะห์นะครับ
ใครจะวิเคราะห์ยังไงใครจะวิจารณ์ยังไงก็ปล่อยเขาไปนะครับในมองเขาแต่ในมองของเราคือครับพี่ครับแรงจูงใจไม่มีนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ
อ่า อืม อืม
ก่อนเกิดเหตุความสัมพันธ์เป็นยังไง
โอ้โห
เราก็คงจะรู้กันดีผมก็คงจะไม่พูดลงลึกมากกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
นะครับใครจะพูดยังไงใครจะว่าไงปล่อยเขาไปนะครับแต่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราต่อสู้มาอุดมการณ์เราตอนนี้เรือของเรามันจะถึงฝั่งแล้วนะจะเทียบท่าแล้ว
ครับผม นั่นแหละนั่นแหละครับ ใช่ใช่
นะครับวันที่20นี้ผมยังเชื่อมั่นนะครับในอุดมการณ์ของพวกเรากับทนายกับอาจารย์พิชัดเราก็คือสายฟาดรอบนอกด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับในวันที่20นี้นะครับนะ
ครับ
เราเตรียมเฮนะครับบอกได้แค่นี้
เตรียมเฮได้เลยครับ
ครับอาจารย์ครับสุดท้ายครับฝากอะไรถึงลุงพลป้าแตนแล้วก็แฟนคลับทั่วโลกครับ
จริงๆ โอ้โหนะครับ เมื่อกี้ก็มีแฟนคลับจากสปป.ลาวมันด้วย เขาก็มั่นใจดังนั้นผมขอฝากนะครับทุกท่านนะครับว่า ความเชื่อมั่นของท่านไม่สูญเปล่า ความจริงใจต่อลุงพลป้าแตนเป็นคนที่ดีเราไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ เราตามชีวิตเขามายิ่งเราเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีมากกว่าที่เราเข้าใจ ผมชอบมากคือจิตอาสา ช่วยให้คนอื่น ได้ประโยชน์ก่อน นะครับส่วนที่เหลือนั้นก็จะเป็นการมาตามปกติของเขานะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นลุงพลป้าแตน แพะขาวครับผมแพะขาว
เฮ้
แจ๋ว
ครับครับครับ